เหตุการณ์ต่อไปจะเป็นยังไง มันเป็นไปได้แค่สองอย่างหนึ่งชีอะห์อิหร่าน ถ้าดูแล้วมันไม่ได้ประโยชน์อะไรลงทุนอะไรไปเยอะแยะเนี่ยเขาก็จะค่อยๆถอยมาและหาวิธีลงอย่างสวยงามตามความคิดเขาหรือสอง เขาไปดึงบรรดาประเทศต่างๆให้มาร่วมมือกับเขาเช่นซาอุดิอาระเบียอียิปต์เอยอะไรมาร่วม พอมาร่วมเสร็จอิหร่านชีอะห์จะค่อยๆถอยออกมาและปล่อยให้โจทย์ที่ต่อสู้กันในเรื่องของสงครามนั้นน่ะกลายเป็นระหว่างพวก เอลหรืออเมริกากับประเทศอื่นเช่น อิมิเรตหรือซาอุดิอาระเบียดูให้ดีนะครับว่าถ้าหากว่าซาอุดิอาระเบียไปร่วมในการรบเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นสิ่งที่จะเกิดตามมาทันทีเลยก็คือว่าพี่น้องไม่ได้ทำฮัจญ์แล้วนะเพราะถ้าซาอุดิอาระเบียมีสงครามพวกพี่น้องจะไปทำฮัจญ์ยังไงที่ที่เขาจะทิ้งระเบิดที่หลักๆเลยก็คือมักกะห์ มะดีนะห์ริยาดไม่มีการทำฮัจญ์อีกต่อไปหลังจากนี้กี่ปีไม่รู้ มีการบอมตรงนั้นตรงนี้ใครจะช่วยซาอุดิอาระเบียเท่าไหร่ คนที่เย้ยวเย้ยวเย้ยวกันตอนนี้โอ้ซาอุดิอาระเบียไม่ดีซาอุดิอาระเบียแล้วเนี่ยไปรบเลยไหมล่ะทำอะไรอยู่ล่ะดูแต่พูดอยู่แต่หน้าคีย์บอร์ดเนี่ย กาบ้าอยู่ตรงนั้นมัสยิดนบีอยู่ตรงนั้นพี่น้องมุสลิมอยู่ตรงนั้นโอ้แล้วกลัวอะไรเราต้องญิฮัดญิฮัดใช่ครับแต่ญิฮัดแบบมีสติ ไม่ใช่ญิฮัดโดยแบบใช้อารมณ์อ่ะใช้ฮาวานับซูใช้ความรู้สึกในการตัดสิน เพราะนั้นประเทศสุดท้ายที่ควรจะไปรบจะไปสู้คือซาอุดิอาระเบียครับเพราะเราจะต้องไปทำฮัจญ์เราจะต้องไปทำอุมเราะห์ เป็นประเทศที่เป็นหัวใจหลักเราก็เห็นอยู่ว่าสภาพทุกวันนี้นะพี่น้องจะไปละหมาดที่ไบตุลมักดิสยังไปไม่ได้เลยเรายังเจ็บใจเรายังเสียใจเรายังร้องไห้พี่น้องที่ปาเลสไตน์โดนกดขี่โดนทำร้ายอยู่ตลอดเวลาใช่ไม่ใช่เราจะให้เหตุการณ์นี้เกิดที่กาบาอย่างนั้นเหรอเอางั้นใช่ไหมกาบารอบๆอยู่ไม่ได้มุสลิมไปทำฮัจญ์โดนกดขี่โดนฆ่าโดนทำลายบ้านเรือนข้างๆโดนทุบทำลายพี่น้องจะเอาอย่างนั้นใช่ไหมถึงจะพอใจ คนที่ชอบด่าซาอุดิอาระเบียเนี่ยจริงๆนะวันไหนที่ซาอุดิอาระเบียโดนเป็นสงครามไปทำฮัจญ์ไม่ได้นะรับผิดชอบด้วยบาปของคนไม่ได้ไปทำฮัจญ์อ่ะคุณรับผิดชอบด้วยนะเพราะคุณอยากให้เกิดสงครามให้ซาอุดิอาระเบียเข้าไปร่วมตลอดอ่ะรับผิดชอบได้ไหมถ้ารับผิดชอบไม่ได้ก็เงียบซะ